นิยายเรื่องนางรำ โดยอาริตา บทที่สิบเอ็ด คุณไทยมา คุณหญิงชมนาทก้าวเข้ามาในห้อง มองดูลูกสาวที่นอนซมอยู่บนเตียง หลังจากกลับมาอาละวาดไปแล้วหนึ่งรอบ เป็นความผิดของเธอด้วยที่เลี้ยงชนามาแบบนี้ หล่อนเย่อหยิ่งจองหองและเอาแต่ใจตัวเองอย่างร้ายกาจ เมื่อยามโมโหชนาเหมือนถูกผีสิงด้วยนางปีศาจร้าย หล่อนสามารถทำลายข้าวของให้ย่อยยับได้โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง และไม่มีใครห้ามปรามหล่อนได้ ยังดีที่ชนาสงบลงด้วยในตอนนี้ หล่อนนอนนิ่งๆอยู่บนเตียง ทอดแขนทอดขา เหมือนเป็นหุ่นที่ถูกจับมาวางทิ้งเอาไว้ ไม่มีลมหายใจไปแล้วกระนั้น คุณหญิงชมนาทนั่งลงริมเตียง ชะโงกตัวไปเหนือร่างลูกสาวเสยเส้นผมที่ชื้นด้วยเหงื่อกลับขึ้นไปอย่างเบามือ บางเวลาชนาอาจจะไม่น่ารักนัก แต่ชนาก็คือลูกสาวของเธอ เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอ คุณแมวคงร้อนไปเร่งแอร์หน่อย เธอบอกคราบน้ำตายังเกาะอยู่บนแก้ม หล่อนนอนลืมตานิ่งๆอยู่อย่างนั้น เหมือนเพดานจะมีลวดลายสวยประหลาดกว่าทุกวันจะลงไปหน่อยไหม คุณไทยอยากพบแมว รอบๆห้องสาวใช้ถูกเกณฑ์กันขึ้นมาเก็บทำความสะอาดที่ชนา กวาดข้าวของลงมาเกลื่อนกลาด แล้วคำถามของเธอก็เหมือนไปยั่วพายุที่สงบไปแล้วให้คุครั่งขึ้นมาอีก หญิงสาวเสียงเกรี้ยว แม่ลงไปบอกเขานะคะ บอกนะคะว่าไสหัวกลับไป แล้วนี่ ด้วยแรงโทสะหล่อนลุกขึ้น รูดแหวนมั่นวงงามออกจากนิ้ว ปากระเด็นไปกระแทกผนัง คุณหญิงชมนาทมองตาปริบๆ ก่อนจะร้องบอกกับสาวใช้ว่า เก็บมาที แล้วเธอก็รับแหวนนั่นมาถือไว้เสียเอง น้ำเสียงตำหนิเล็กน้อย แหวนมั่นนี่เขาไม่ถอดออกมาขว้างโครมๆกันแบบนี้หรอกนะแมว โบราณยังถือ กลัวว่าจะไม่ได้แต่งหรือไงคะแมวไม่แต่งก็ได้ ไม่แต่ง หล่อนกรีดเสียงขึ้นมา ทำท่าจะอาละวาดเป็นรอบที่สอง คุณหญิงชมนาทเลยลุกขึ้น ถอนใจออกมาเฮือกนึงอย่างหนักใจ พูดกันตอนนี้ก็คงไม่เข้าใจ เป็นอันว่าแมวจะไม่ลงไป แม่จะไปบอกเขาเอง คุณหญิงชมนาทลงมาพบกับพี่ไทยที่นั่งรออยู่ในห้องรับแขก ท่าทางของชายหนุ่มเป็นปกติ เธอมองเห็นความมั่นคงของเขาในขณะที่ชนาวูบไหวมากเหลือเกิน จนเธอชักหวั่นๆ ว่าวันข้างหน้าหากหนุ่มสาวสองคนนี้แต่งงานกันแล้วจะเกิดอะไรตามมาบ้าง แกปวดหัวนะคะ มากไหมครับ คงจะไม่เท่าไหร่ แต่แกอยากจะนอนพัก นี่ขัดใจกันเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ผมเพียงแต่ไปทำธุระแล้วก็บอกว่าจะกลับไปรับที่บ้านของคุณนพวรรณ พอไปเข้าจริงๆ เธอก็กลับออกมาก่อนหน้านั้น นั่งแท็กซี่กลับมาเองด้วย คุณหญิงชมนาทไม่ยอมปริปากบอกสักคำว่า เมื่อกลับมาชนะได้ทำอะไรลงไปบ้าง เธอพยายามรักษาภาพพจน์ของลูกสาวเอาไว้ให้ดูสวยงามเสมอ เพราะเธอตระหนักว่าพี่ไทยยังเป็นเพียงคู่มั่น เขาอาจจะตระหนกหากรู้ว่าคู่มั่นของเขาเป็นคนโมโหร้าย และมีพฤติกรรมเหมือนคนบ้าเวลาโกรธ ผมจะมาใหม่วันหลังก็แล้วกัน จะต้องขึ้นไปดูแกอีกไม่ไปส่งนะคะ ต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณแมวไม่ลงมาพบฉัน เมื่อพี่ไทยออกปากแบบนั้น ระวีก็รู้หน้าที่ของเขาดี ว่าเขาควรจะต้องจัดการทำในสิ่งใด เป็นเรื่องต่อไป ระวีขับรถย้อนกลับไปที่บ้านของนพวรรณ ปาร์ตี้เล็กๆนั่นเลิกลาไปแล้ว หญิงสาวเจ้าของบ้านทำท่าประหลาดใจเมื่อพบหน้าระวี พี่ไทยไม่ได้ตามลงมาด้วย ชายหนุ่มนั่งรออยู่ในรถยนต์ของเขาด้วยมาดอันมาก ที่นพวรรณก็มองไม่เห็นว่าเขาจะมาเหมาะสมกับชนะได้อย่างไร คนสองคนที่มีวิถีชีวิตความเชื่อและความชอบแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง หากจับมาอยู่ด้วยกันก็จะเป็นการผสมสูตรเคมีที่ผิด ผิดอย่างแน่นอน คุณไทยให้ผมมาเรียนถามว่าคุณแมวมีเรื่องไม่พอใจในตัวเขาหรือเปล่า ด้วยความหมั่นไส้เพราะพี่ไทยแทบไม่ลงมาวิสาสะด้วย เขาทำตัวเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงทางธุรกิจและการงาน จนมองเรื่องเฮฮา อย่างที่หล่อนและชนาชื่นชอบเป็นเรื่องเหลวไหลไปหมด นพวรรณเลยพูดโพร่งออกมา เขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะว่าทำอะไรลงไปแล้ว ก็เข้าข่ายประเภทกินอยู่กับปาก ระวีทำหน้าตื่นๆขึ้นมาเกือบจะทันที แต่นพวรรณกลับมองอย่างหมั่นไส้ หล่อนรู้ฐานะของระวีดีว่าเขาเป็นใครและสำคัญแค่ไหนต่อพี่ไทย ระวีเป็นเหมือนแขนขา หากไม่มีเขา หล่อนกับชนาก็ยังเคยแอบนินทากันเลยว่า พี่ไทยอาจจะเป็นง่อยไปก็ได้ ผมไม่เข้าใจครับ กรุณาอธิบายด้วย นพวรรณได้ฟังเรื่องผู้หญิงที่อยู่กับพี่ไทยจนละเอียดแล้ว หล่อนปักใจว่าเป็นเรื่องเชื่อถือได้ เหมือนพี่ไทยกำลังเล่นเกมซ่อนแอบกับชนา เขาเป็นฝ่ายรีรอกับการแต่งงาน เหมือนเขามีคนอื่น แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาทำให้ชนาหลงเข้าใจว่าเพราะเรื่องงาน ไปบอกคุณไทยดีกว่าว่าเขาน่าจะรู้ เพราะเขาไม่รู้ เรื่องผู้หญิงคุณจะเถียงไหมว่าบ่ายนี้คุณไทยไม่ได้อยู่กับผู้หญิง ระวีนึกถึงเกณฑ์เกตเรื่องนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างหากเปิดเผยออกมาทั้งหมด ท่าทางชนาร้ายกาจไม่ใช่ย่อย หล่อนคงจะเป็นนางแมวสุดแสนดุเดือดแน่นอน ดูจากนพวรรณที่เป็นเหมือนคนนอกที่ยังกระเฮี้ยนกระหือเพียงนี้แล้วตัวชนาเองเล่าจะเป็นเดือดเป็นแค้นแค่ไหน คุณเงียบไปเลยนี่แปลว่ามันจริงใช่ไหม ผมว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันบางอย่าง เข้าใจผิด ครับผมไม่คิดว่าการที่คุณไทยจะมีสหายผู้หญิงบ้าง มันจะเป็นเรื่องกีดกั้นความสัมพันธ์ของการเป็นคู่หมั้น คุณชนะน่าจะหนักแน่นมากกว่านี้ไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกจะอยู่ได้เฉพาะกับเพศตรงข้ามที่เป็นคู่หมั้นเป็นเมียเป็นแม่ เป็นลูกหรือเป็นพี่น้องหรอกครับยังจะต้องมีเพื่อนหญิงด้วย พี่ไทยเอนหลังลงพิงพนักยกมือกอดอกเอาไว้เขารับรู้เรื่องทั้งหมดที่ระวีเอามาถ่ายทอดให้ฟังอย่างสงบ ระวีนั้นมีคำสันนิษฐานต่อไปอีกด้วยว่า ผมว่าเรื่องนี้คุณแมวคงจะต้องอาละวาดหนักแน่ นี่ขนาดคู่มั่นนะครับขึ้นรั้งตำแหน่งภรรยาเมื่อไหร่คุณไทยก็ต้องระวังตัว ฉันจะทำให้เขารู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายที่ชอบให้เมียเป็นใหญ่ข่มฉัน ถ้าเขาไม่เรียนรู้ถึงการวางตัวที่ดี เขากับฉันอาจจะต้องจบสิ้นมีผู้หญิงอีกหลายคนรอท่าอยู่ ชายหนุ่มยังคงทรนงสิ่งที่เขามีอยู่ทำให้เขาเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกเด็ดขาด คุณแมวเขาแง่งอนเกินไป เอาเถอะเชื่อฉันนะระวี ว่ายังไงซะเขาก็ไม่กล้าเป็นฝ่ายตัดรอนคุณแมวจะไม่มีวันยอมเสียหน้า การเป็นคู่มั่นของฉันก็เป็นชื่อเสียงเกียรติยศอย่างหนึ่งของเขา คุณไทยลืมไปแล้วเหรอครับว่าเธอเคยฝากคืนแหวนมั่นมาแล้ว นั่นมันนิสัยเด็กๆเขาทำเสียงมินมิน หนเดียวหน้าแค่หนเดียวจะไม่มีมาซ้ำอีกเป็นหนที่สอง กลับบ้านเลยนะมีงานต้องทำให้เสร็จในบ่ายนี้ แล้วคืนนี้โทรชวนสุภัตราออกมาด้วยสิ บอกว่าฉันจะเลี้ยงข้าวสักมื้อ มีงานบางอย่างอยากไหว้วานสักหน ให้ผมเดาหน่อยได้ไหมครับ เห็นจะไม่ได้เขาตอบเสียงหนักแน่นทำไมล่ะครับ เพราะนายรู้มากเกินไป แถมเดี๋ยวนี้นายยังปากมากด้วย เพราะหวังดีกับคุณไทยหรอกครับกลัวนักว่าจะยุ่ง ผมว่าคงจะไม่ใช่แค่เรื่องอยากซื้อมันมากกว่านั้น พี่ไทยยิ้มนิดๆบนบนริมฝีปาก ทอดสายตามองออกไปสู่ภายนอก ผู้คนยังเดินกันขวักไขว่บนทางเท้า ไม่เร่งร้อนตามสบาย ชีวิตแบบนั้นเขาไม่ค่อยได้สัมผัสสักเท่าไหร่ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยงาน งานและงาน จนบางครั้งชายหนุ่มก็เคยหยุดคิดเมื่อยามเหนื่อยล้าว่า เขาทำไปเพื่อใคร ก็ตัวคนเดียว ครอบครัวก็ยังไม่มี เขาทำงานหนักเกินไปเสียแล้ว ฉันอยากจะทำตัวเป็นคนดีบ้างนะ คุณไทยก็ไม่ใช่คนเลว ไม่เคยเป็น ไม่ต้องมายอฉัน เรื่องนายทหารโชคร้ายคนนั้น เขากำลังเอาตัวเองเข้าไปแทนที่ ยังจำท่าทีอ่อนโยนแกมเศร้าของเกณฑ์เกตได้ จำสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความปวดร้าว และแววตาที่ทอดมองคู่รักของหล่อนติดตาไม่วาย มันเหมือนว่าหัวใจของหล่อนแหลกสลาย หาดีอีกไม่ได้ ความรักอันดูดดื่มสูงส่งแบบนี้ พี่ไทยไม่เคยได้สัมผัส มีสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกเมื่อเห็น แต่เขาก็ไม่ได้บอกกับระวี นั่นคือความริษยา เขาอาจจะร้ายกาจเกินไปที่ริษยาผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนที่โอกาสเหลือน้อยมากสำหรับการจะลุกยืนขึ้นใหม่ แล้วเห็นท้องฟ้าเป็นสีสวย เห็นชีวิตเป็นสิ่งน่ารื่นรม เพียงแต่พี่ไทยยังไม่อยากยอมรับเท่านั้นว่า ที่เขาริษยาก็เพราะตัวเกณฑ์เกต เพราะผู้หญิงคนที่เขาได้พยายามกดหล่อนให้ต้อยต่ำ เป็นแค่นางรำที่ขายศิลปะบังหน้า แล้วหลังจากนั้น หล่อนก็กำลังบอกขายตัวเอง เขายอมรับไม่ได้ในประเด็นนี้ เพราะหากเรื่องผู้หญิงไม่มีความหมายมากพอที่ทำให้เขาหวั่นไหว เขาเพียงแต่เวทนา แล้วหากเขาจะช่วยเหลือผู้ชายคนนั้นก็ในฐานะเพื่อนมนุษย์ ในฐานะเพื่อนร่วมชาติที่ไม่อาจจะพาตัวเองไปเป็นรั้วของชาติได้ เมื่อทหารเป็นแนวหน้า พี่ไทยก็มั่นใจว่าเขาสามารถเล่นบทแนวหลังที่เอาใจตั้งมั่นช่วย แล้วเอาเงินเข้าช่วยได้อีกนั่นล่ะ นพวรรณขึ้นไปเยี่ยมชนาบนห้อง เพื่อนสาวของหล่อนยังนอนซม คุณหญิงชมนาทเองก็ห่วงใยในเรื่องนี้ เวลาโกรธจัดแล้วอาละวาดเสร็จสิ้น ชนาก็จะมีอาการแบบนี้ทุกหน ลูกไหวไหม นพวรรณพยายามฉุดชนาขึ้น ไม่ชอบเวลาที่ชนาทำตัวเหมือนหุ่นทื่อๆแบบนี้เลย ไปเที่ยวข้างนอกกันดีกว่า นอนอย่างนี้ยิ่งปวดหัว ไม่ หล่อนปฏิเสธ ฉันจะไปหาเขา ไปพูดกับเขาให้รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้นะหรือ ใช่ แล้วจะได้อะไรดีขึ้นมา นอกจากยิ่งทะเลาะกันหนัก เขาคงจะไม่ยอมรับ จะไม่มีผู้ชายคนไหนยอมรับเรื่องทำนองนี้ เชื่อเถอะน่าแมว มันก็แค่ทางผ่าน ผู้ชายทุกคนเขาก็เป็นแบบนี้แหละ มีผู้หญิงได้อีกหลายคนบนเส้นทางของเขา คุณพี่ไทยเขาเป็นคนดัง เป็นคนรวย เขาไม่ขัดสนแร้นแค้นกับเรื่องแบบนี้แน่ เธอต้องทำใจ ทำใจเหรอ หล่อนแค่นเสียงหัวเราะออกมา มันขมปร่าสิ้นดีกับรสชาติแบบนี้ เพราะชนะไม่เคยคิดว่าพี่ไทยจะมีหญิงอื่นอีก ก่อนรับมั่นของเขา ชนะแน่ใจว่าหล่อนเลือกได้ถูกต้อง ชายหนุ่มที่เพียบพร้อมแสนดี มีฐานะกิจการงานมั่นคง และไม่มีผู้หญิงคนไหนเคยแผ้วพานเข้ามาในเส้นทางของชีวิตเขา แล้วอยู่ๆก็โผล่มากระทันหัน หล่อนจะทนได้ยังไงกันเล่า มันอาจจะเป็นเพียงเรื่องชั่วแล่น แล้วเดี๋ยวก็จบ ชนาสายหน้าน้อยๆ หล่อนไม่ยอมรับฟังคำปลอบของเพื่อน ใจของหล่อนร้อนรุ่มเกินไปสำหรับเรื่องแบบนี้ ถ้าเขาเคยเป็นพรานทางนี้มาก่อนก็อาจจะใช่ เรื่องชั่วแล่น เป็นเรื่องสนุกรื่นรมเป็นครั้งคราว แต่เขาไม่เคยมีประวัติไม่เคยมีมาก่อน เขาอาจจะโงหัวไม่ขึ้นก็ได้ แล้วจะทำยังไง จะมองหน้าผู้คนได้ยังไงกัน ชนาครางอย่างเจ็บช้ำ ถ้าเรื่องของเขากับฉันจะจบ มันก็ควรจะจบเพราะมือฉันไม่ใช่เพราะมือเขา ไม่ใช่เพราะเขาไปติดพันผู้หญิงอื่น แล้วแมวจะยอมจบเหรอ จะยอมเป็นฝ่ายถอนมั่นตอนนี้ใช่ไหม แล้วถ้ามันปรากฏว่าเขามีผู้หญิงอื่นจริงล่ะ แมวจะเสียหน้าแค่ไหน มันก็เสียเท่ากัน มีอย่างเดียวคือเดินหน้าแล้วก็ลุย นพวรรณบอกในนาทีต่อมา หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง หล่อนเคยมีประสบการณ์กับเรื่องทำนองนี้ จากการแต่งและหย่ามาถึงสองครั้งสองครา แล้วในชีวิตล้มลุกคลุกคลานผสมผสาน กับกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน มากับสิ่งที่เรียกว่าความรักความใคร่อย่างมากมาย แต่หล่อนก็ยังอยู่ได้ จะลุยไหม ชนายิ้มออกมาได้ จริงสินะ หล่อนจะท้อแท้ทำไม ผู้หญิงคนนั้นคือใคร หล่อนจะต้องรู้ให้ได้ และต้องตีให้แตก หล่อนเป็นคู่มั่นเขา มีสิทธิ์ในตัวของเขาไปแล้วกึ่งหนึ่ง ที่เหลืออีกกึ่งหนึ่งชนาต้องได้มาหลังจากแต่งงานแล้ว ลุกนะ แต่งตัวให้สวย ออกไปพักผ่อนก่อน แล้วก็ทำให้เขาได้เห็นว่าเราเองก็ยังอยู่ได้ ไม่ใช่ล้มลงเพราะสะดุดกับเรื่องที่เขาไปทำ